ไอการไปดีลไปแอบกินข้าวคุยกันผมไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน
ผมเองก็เพิ่งทราบฮะว่าการกินข้าวของผมเนี่ยมันจะเขย่ารัฐบาลให้สะเทือนได้ขนาดนี้
ประเด็นแรกเลยนะครับไม่มีแล้วครับดีลลับดีลเลิฟอะไรนะครับที่ไปพูดคุยกันในเรื่องของการทำ Entertainment Complex นะครับโดยเฉพาะที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดคุยทางโทรศัพท์แล้วก็โดนแอบอัดเทปเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดหากท่านฟังด้วยใจเป็นกลางท่านก็จะรู้ว่าไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นกับประเทศแม้แต่ประเด็นเดียวนะครับไอการไปดีลไปแอบกินข้าวคุยกันผมไม่รู้ว่าคุยอะไรกันแต่ในกรณีนี้ไม่มี นะครับ
ขออนุญาตใช้สิทธินะครับเมื่อสักครู่ที่ถูกพาดพิงท่านรัฐมนตรีช่วยพูดถึงเรื่องการกินข้าวพูดกันตรงไปตรงมาครับมันหมายถึงผมผมเองท่านไม่ต้องหัวเราะครับผมผมผมกล้าที่จะยืนยันกับท่านนะครับว่าใช่ครับการกินข้าวมีอยู่จริงแต่การกินข้าวไม่ได้เป็นลักษณะของการไปดีลเพื่อร่วมรัฐบาลอะไรนะครับผมยืนยันตรงนั้นแล้วสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนะครับเป็นความจริงผมไม่ได้มีพฤติกรรมในการตระบัดสัตย์อะไรทั้งสิ้นดังนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมต้องยืนยันกับท่านประธานแล้วก็พูดเรื่องนี้ด้วยความแปลกใจผมเองก็เพิ่งทราบฮะเพิ่งทราบว่าการกินข้าวของผมเนี่ยมันจะเขย่ารัฐบาลให้สะเทือนได้ขนาดนี้มันแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของรัฐบาลขนาดนี้ได้ยังไง
ครับคุณโรครับเอาคงเอาเอา
ผมไม่เคยนึกเลยฮะท่านประธานว่าการกินข้าวของผมจะกลายเป็นว่าท่านรัฐมนตรีช่วยนะฮะ
ครับ ครับเอาประเด็นที่พาดพิงผมว่าครับปิดปิด
ต้องหยิบเอาประเด็นนี้เพื่อมาดิสเครดิตกัน
ครับเพียงพอแล้วครับ
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการอธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ
ครับ